สวัสดีเช้าวันพุธค่ะทุกท่านคะ วันนี้ค่ะพี่น้องดูนะคะ ท่านไหนที่มีหญ้ากินนี่ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หญ้ากินนี่ขึ้นโคนนะคะ แล้วก็ตัดแล้วไม่แตกค่ะทุกท่านค่ะ ตัดแล้วก็จะแตกประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ลำต้นแก่นะคะ โคนแก่ แล้วมาเจอฝนก็ทำให้เปื่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เจอฝนแล้วทำให้โคนเปื่อยแบบนี้ค่ะทุกท่าน นี่จ้ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ในช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็ เกิดกับ หญ้าที่ปลูกด้วย ต้นกล้านะคะ ปลูกด้วยต้นกล้า แล้วก็แก่ต้นแก่เร็วนะคะ ขึ้นโคน แล้วพอเจอฝนแบบนี้ค่ะ เจอความชื้นนะคะ ก็จะทำให้เปื่อยแบบนี้ เราตัดแล้วก็ไม่แตกกอค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกท่าน เกี่ยวออกนะคะ ก็ ทำให้ แตกกอนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ แตกออกมาแตกยอดนิดเดียวแบบนี้นะคะ ท่านไหนที่มีหญ้า เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ก็เปื่อยนี่ค่ะ นี่ โคนตรงข้างในนี่ค่ะ นี่พี่น้อง ดูค่ะนี่ เปื่อยเลยนะคะ นี่ตายเลยนี่ แบบนี้ค่ะนี่ นี่ก็เริ่มแล้วค่ะนี่ เน่าแล้วค่ะ นี่ แบบนี้ค่ะ วันนี้เก๋มีวิธีนะคะ พี่น้องอาจจะจำได้ บางท่านที่เห็นคลิป ลุงน้อยที่พาไปดูควายงามตัวละ 300,000นะคะ คือลุงน้อยแนะนำวิธีมานะคะ วันนี้เก๋ก็เลยทดลองทำนะคะ เพราะปรากฏว่าเห็นผลค่ะทุกท่าน โดยซึ่งตัวนี้หญ้าพวกนี้นะคะ อันนี้เก๋ตัดไม่หมดนะคะ เก๋มีวิธีตัดมาค่ะแนะนำให้พี่น้องค่ะนี่ ให้มันแตกกอใหม่ออกมาค่ะนี่ แตกยอดใหม่เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ จัดการให้ หญ้าที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แตกกอขึ้นมาใหม่ แตกยอดใหม่ ออกแบบเยอะค่ะพี่น้องค่ะ วิธีของลุงน้อยที่เก๋เคยพาไปดูนะคะ วันนี้เก๋ก็ได้ทดลองทำตามคุณลุงนะคะ ก็ ปรากฏว่าได้ผลค่ะ ก็มาดูวิธีการกันเลยนะคะ ว่าตัดยังไงนะคะ คือให้พี่น้องใช้เคียวค่ะ เคียวเกี่ยวข้าวนี่นะคะ เกี่ยวหญ้าให้วัวทุกวันนี้ค่ะ ตัดทิ้งเลยนะคะ ตัดให้เป็นเหลือแต่ต้นตอนะคะ รากที่อยู่ในดินค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ตัดเลยนะคะ นี่ เอาทิ้งเลย พี่น้องไม่ต้องกลัวมันตายนะคะ เพราะว่า หญ้ากินนี่เขาก็กลัวเขาตายเหมือนกันพี่น้อง เราไม่ต้องกลัวนะคะ พี่น้องคะวันนี้เก๋ไม่ได้เอาขากล้องนะคะ อาจจะภาพสั่นนิดนึงนะคะ พี่น้องทำอย่างนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ วางเกี่ยวที่ชิดโคนเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ทำนี้เลยนะคะ นี่ตัดเลย นี่ใช้เกี่ยว เขาเรียกอะไรลักษณะถางเนาะ ถางลำต้นนี่ ใช้เคียวเกี่ยวนะคะ จะได้คมค่ะ ถ้าเราใช้มีดใช้ มันจะทำให้กอ ต้น กอหญ้า แตกนะคะ ซึ่งจะทำให้ตรงนี้ รอยแผลตรงนี้ค่ะมันจะช้ำค่ะ ให้ใช้เคียวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะให้ชิดเลยนะคะชิดโคนอย่างนี้เลยนะคะ พี่น้องให้มันเหลือแบบนี้ค่ะก็คือ ให้เหลือราก แล้วก็แค่โคนต้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ให้ติดพื้นดินแบบนี้เลยนะคะเก๋ลองทำตามลุงน้อยแล้วนะคะได้ผลค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ ลุงน้อยนะคะท่านไหนที่เคยดูคลิปนี้อาจจะ เคยเห็นแล้ววิธีการนะคะวันนี้เก๋ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะฝั่งทางนี้ยังสูงอยู่นะคะพี่น้องนี่ อันนี้ยังสูงอยู่นะคะ ตัดเลยค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะคะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ ชิดโคนแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าหญ้าจะตายนะคะเขาก็กลัวเขาตายเช่นกันค่ะ เพราะว่าเขา กลัวว่าเขาจะสูญพันธุ์นะคะ เขายิ่งกลัวกว่าเราอีกค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะตัดเลยพี่น้องนี่ตัดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กอหนึ่งก็จะตัดแบบนี้เช่นกันค่ะ อันนี้คือเก๋ตัดไปแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เก๋เหลือไว้ 2-3 กอค่ะ ไว้ให้พี่น้องดูวิธีนะคะเผื่อท่านไหนยังไม่ทราบนะคะอาจจะไม่ได้ดูคลิปนั้นค่ะ โอ้ย เก๋ไม่ได้เอาขากล้องพี่น้องคะขออภัยนะคะ มันแก่มากเลยพี่น้อง นี่มันขึ้นโคนเป็นลำแบบนี้นะคะนี่ พี่น้องเกี่ยวใบด้านบนออกให้วัวนะคะโคนต้นตรงนี้พี่น้องจัดการวิธีนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จัดการเลยแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งกอนะคะ นี่ กอที่สองกอที่สามคือเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ โอเคทำให้ดูแค่สองกอแล้วกันพี่น้องคะเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะคะว่ามันได้ผลจริงไหมนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอ บอกพี่น้องเสร็จเดี๋ยวเก๋ค่อยกลับมาดูนะคะมาตัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาพี่น้องค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะโอเคพี่น้องนี่ค่ะคือบริเวณที่เก๋ตัดนะคะ พี่น้องจะยังไม่เห็นผลงานค่ะเพราะว่าเก๋เพิ่งตัดได้5 วันค่ะก็เลยแทงหน่อยังไม่ใหญ่นะคะยังมองไม่เห็น เราต้อง ขยับลงมา ด้านล่างค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะนี่ พี่น้องดู กอนี้นะคะนี่ มีต้นพันธุ์อยู่ที่1 2 3นะคะ4นี่5ต้นค่ะ ตัวนี้โคนเน่าเนาะ1 2 3 4 5 6ค่ะ มี6นะคะทุกท่านคะ นี่ค่ะ มีต้นตออยู่6ตอนะคะนี่ ตัดทิ้งเลยตัดชิดโคนนะคะแต่พี่น้องดูแต่กิ่งขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นี่ยังเพิ่งโผล่อีก14นี่ค่ะ ยังแตกออกไม่หมดนะคะอยู่ด้านล่างกำลังแตกขึ้นมาอีก นี่ค่ะ แตกขึ้นมาปริมาณ2เท่าเลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่อยู่กอนี้ด้วยนี่พี่น้องนี่2ต้นนะคะนี่ แค่2ต้นนะคะต้นตอเก่าแค่2ต้นนี่ดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ เฉลี่ยแล้ว1กอต่อ10ต่อ5ต้นพี่น้องนี่ค่ะ แต่กอเยอะมากนะคะ พี่น้องลองทำวิธีนี้ดูนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนอกจากจะแตกกอเยอะแล้วเรายังได้ ต้นหญ้าที่เกิดใหม่นะคะเป็นต้นหญ้าต้นอ่อนด้วยนะคะทุกท่านถ้าเราเกี่ยว เฉพาะ ด้านบนนะคะเดี๋ยวไปดูตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ คือกอ โซนนี้จะยังไม่ได้เกี่ยวนะคะคือถ้าเราเกี่ยวเฉพาะโซนที่เป็นต้นหญ้าตรงนี้นะคะนี่ ถ้าเราเกี่ยว แค่ส่วนที่มีกอหญ้าสูงๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเราตัด มันขึ้นโคนเนาะมันสูงเราก็จะตัดประมาณนี้ค่ะถ้าเรา ตัดแค่ตรงนี้เขาก็จะแตกกอแค่1 2 3 4นี่ค่ะ ก็คืออยู่ที่4ต้นก็จะแตกใหม่อีกไม่เกิน1 ถึง 2ต้นนะคะต่อต้นหนึ่งค่ะแตกขึ้นหน่อขึ้นมานะคะ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะซึ่งทำให้ได้ผลผลิตน้อยนะคะทุกท่านคะก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ อันนี้คือนี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนี่โคนเน่าแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่ มันจะไม่แตกกอนะคะนี่มันเน่าไปเลยนี่เพราะว่าเราขึ้นมันเป็นต้นแก่ขึ้นโคนค่ะพี่น้องซึ่งจะทำให้หญ้าเรา ได้ผลผลิตน้อยค่ะซึ่งจะพบในช่วงฤดูฝนค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่โซนนี้คือเก๋ยังไม่ได้ตัดนะคะ จะแตกกอน้อยเพราะว่าโดนฝนค่ะแล้วก็ความชื้นทำให้โคน ที่ตัดเน่าแล้วก็ทำให้ไม่ได้ผลผลิตค่ะให้น้องค่ะ พอตัดสูงๆแล้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คือแตกกอนิดเดียว แตกกอเท่าเฉพาะต้นตอเดิมที่แตกขึ้นมาค่ะ ถ้าเราตัดสูงแบบนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะก็เลยแนะนำให้พี่น้องนะคะ ตัดชิดโคนค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่กอหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แตกเยอะเลยนะคะ นี่ได้หญ้าใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะทำให้อายุยืนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นหญ้าใหม่ เป็นยอดหญ้าใหม่นะคะ จะได้แตกกอเร็วในครั้งต่อไปค่ะ พอเราตัดแล้วก็จะแตกกอเร็วค่ะพี่น้องค่ะ นี่พาชมดูนะคะ นี่ผลงานพี่น้องนี่ ดูค่ะ ยังงามนะคะ นี่ค่ะ กอเล็กๆนี่ค่ะ มีต้นอยู่แค่ไม่กี่ต้นนะคะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีต้นพันธุ์อยู่แค่ห้าต้นนะคะ มีตอเก่าอยู่แค่ห้าต้นนี่ แตกกอขึ้นมาเยอะเลยพี่น้องค่ะ นี่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันค่ะ นี่แตกกอเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ทุกท่านคะ วันนี้ค่ะ ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ วันนี้เกดก็ได้ทดลองแล้วนะคะ เอาความรู้ที่เราได้ไปดูมาไปศึกษามา มาลองทำดู ปรากฏว่าได้ผลจริงค่ะ ถ้าท่านไหนเจอปัญหาหญ้าโคนเน่านะคะ ฤดูฝนค่ะ ไม่แตกกอนะคะ หรือว่าหญ้าต้นแก่ขึ้นลำเป็นลำเป็นป้องนะคะ ไม่แตกกอให้จัดการด้วยวิธีนี้เลยนะคะ ตัดชิดโคนให้เหลือแต่รากกับตอค่ะพี่น้องคะ โอเค วันนี้ค่ะ ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันก่อนไปทำงานค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ผลงานด้วยดีเสมอมานะคะ สวัสดีค่ะ